แหม่ม คัทลียา เปิดใจครั้งแรกหลังสามีถูกศาลสั่งล้มละลาย ตกเป็นประเด็นที่หลายคนได้ให้ความสนใจสำหรับกรณีที่สงกรานต์ กระจ่างเนตร สามีของนักแสดงชื่อดังแหม่ม คัทลียา ที่ถูกศาลสั่งล้มละลาย ซึ่งล่าสุดแหม่ม คัทลียาได้พูดเรื่องนี้ว่าตนทราบเรื่องมานานแล้ว และไม่ได้กระทบอะไร ตอนนี้ก็ทำงานปกติ ส่วนตัวไม่เครียด พร้อมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ทราบมาตลอดค่ะ เขาเล่าให้ฟังตลอดก็ไม่ได้มีอะไรที่จะกระทบ ก็กระทบโควิดค่ะ เพราะรีสอร์ทที่ตรังต้องปิดไปเกือบ 6 เดือน ก็เชื่อว่าโควิดกระทบทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ทั้งที่ส่งข้อความมาและฝากกันเข้ามา ก็เป็นกำลังใจที่ดี แล้วก็เรียนตรงนี้ว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแหม่ม ก็ยังทำงานปกติเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เรารู้มานานแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราอยู่กับเขามาตลอด ตอนนี้เราก็อยู่กันอย่างอบอุ่น ไม่ได้มีคนเข้ามาถามเยอะ แต่รู้ว่าคนเป็นห่วงเยอะ ถามว่าเราเครียดไหมก็ไม่เลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง เราก็ปกติเลย